ผลไม้ เมื่อวานนี้กิน อ่าแก้วมังกรแล้วก็ เอียงอะไรอีกอย่างหนึงพี่น้องที่จำบ่ได้เนาะ เมื่อยพี่น้องเมื่อยเหมือนกับเราผม บ่ฮอด สวัสดีทักทายตอนเที่ยงพี่น้อง กินข้าวต่อกัน พี่กินข้าวต่อกัน อาหารแต่ละมื้อเนาะพี่น้องเนาะผลไม้ เมื่อวานนี้กิน อ่าแก้วมังกรแล้วก็ เอียงอะไรอีกอย่างหนึงพี่น้องที่จำบ่ได้เนาะ เมื่อยพี่น้องเมื่อยเหมือนกับเราตั้งแต่น้อยจนตั้งแต่น้อยมาเนาะค่ะนี่แหละในหลักการพี่น้องเพิ่นบอกว่าให้มีข้าวมีน้ำถึงบ่มีอย่างอื่นก็มีข้าวมีน้ำพอได้อยู่ได้กินกันยังดี ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับไปซื้ออาหารให้เพิ่น เพราะว่าที่ลูกสาวซื้อมาฝาก ก็เลยกำลังมากินข้าวเพิ่นใส่ไปซื้อกับข้าวก็เลยไป ไปกันค่ะ หมูกรอบ เผ็ดนิดหน่อยนึงด้วย กะเพราหมูกรอบ ผลไม้ เมื่อวานนี้กิน อ่าแก้วมังกรแล้วก็ เอียงอะไรอีกอย่างหนึงพี่น้องที่จำบ่ได้เนาะ เมื่อยพี่น้องเมื่อยเหมือนกับเราไปซื้ออาหารให้เพิ่น เพราะว่าที่ลูกสาวซื้อมาฝาก ก็เลยกำลังมากินข้าวเพิ่นใส่ไปซื้อกับข้าวก็เลยไป ไปผลไม้ เมื่อวานนี้กิน อ่าแก้วมังกรแล้วก็ เอียงอะไรอีกอย่างหนึงพี่น้องที่จำบ่ได้เนาะ เมื่อยพี่น้องเมื่อยเหมือนกับเรา มาตั้งแต่ข้างนอกพี่น้อง ใส่หมวกกันน็อกเขาเรียกว่าอยู่หัวหยองแน่นอนนี่ ว้ายแดดร้อน ร้อนมากเลยค่ะกันค่ะ หมูกรอบ อร่อย เดี๋ยวมันก่อน เดี๋ยวมากินข้าวต่อพี่น้องอะไร กะเพรา วันนี้กะเพราหมูกรอบ กันค่ะ หมูกรอบ ข้าวนี่ มีประโยชน์มากๆเลยพี่น้องทำให้ร่างกายเราอ่า นี่จ้ะข้าวกะเพราหมูกรอบ ไข่ดาวไข่ดาวก็เหมือนกันล่ะ มื้อนี้ได้ วันนี้ข้าวเที่ยงอาหารเที่ยงคือกะเพราผลไม้ เมื่อวานนี้กิน อ่าแก้วมังกรแล้วก็ เอียงอะไรอีกอย่างหนึงพี่น้องที่จำบ่ได้เนาะ เมื่อยพี่น้องเมื่อยเหมือนกับเรา อิ่มแล้วก็มีแรงทำงาน ก็แปลกอยู่ด้วยพี่น้องกินน้ำ น้ำก็อยู่ได้อยู่แต่ว่ามันก็บ่อิ่มคือข้าวว่าเนาะค่ะอ่าเหมือนกับเราเคยกิน ต่อด้วยแก้วมังกรนะคะ เมื่อวานนี้ที่กินเนี่ยสองหน่วย สองหน่วยอาหารแต่ละมื้อเนาะพี่น้องเนาะ อิ่มแล้วก็มีแรงทำงาน ก็แปลกอยู่ด้วยพี่น้องกินน้ำ น้ำก็อยู่ได้อยู่แต่ว่ามันกับบ่อิ่มคือข้าวแล้วเนาะค่ะค่ะเหมือนกับเราเคยกินแดดแจ่มแล้วก็แดดร้อน ก็กินพออยู่ได้ไม่ว่าน่ะ จะให้เลิศดูก็บ่เลิศดูดอกสำหรับบ้านราชินีค่ะ ก็มีอะไรก็กินไปกินไปแต่ละวันนะคะเพราะว่าเรา ขอโทษขออภัยเนาะ เราก็เริ่มมีผลไม้ เมื่อวานนี้กิน อ่าแก้วมังกรแล้วก็ เอียงอะไรอีกอย่างหนึ่งพี่น้องที่จำบ่ได้เนาะ เมื่อยพี่น้องเมื่อยเหมือนกับเราเลยเมื่อกี้ข้าวต่อพี่น้องอะไร แดดแจ่มแล้วก็แดดร้อน ขอโทษขออภัยเนาะ เราก็เริ่มมีข้าว ข้าวกะเพราอร่อยอร่อย ทานด้วยแดดแจ่มแล้วก็แดดร้อน ผม มอด สวัสดีทักทายตอนเที่ยงพี่น้อง กินข้าวต่อกัน พี่กินข้าวต่อกัน เผ็ดนิดหน่อยนึงด้วย กะเพราหมูกรอบ ผลไม้ เมื่อวานนี้กิน อ่าแก้วมังกรแล้วก็ เอียงอะไรอีกอย่างหนึ่งพี่น้องที่จำบ่ได้เนาะ เมื่อยพี่น้องเมื่อยเหมือนกับเรากันค่ะ หมูกรอบ เรียมถ้าที่ไปกินข้าวกินแก้วมังกร หมดมือเนาะ ขอโทษขออภัยเนาะ เราก็เริ่ม ร้อนมากมากพี่น้อง แดดเที่ยงเนาะแดดนี้ แดดแจ่มมากเลย มันนี่เลยเมื่อกี้ข้าวต่อพี่น้องอะไร อิ่มแล้วก็มีแรงทำงาน ก็แปลกอยู่ด้วยพี่น้องกินน้ำ น้ำก็อยู่ได้อยู่แต่ว่ามันกับบ่อิ่มคือข้าวแล้วเนาะค่ะค่ะเหมือนกับเราเคยกินหมูกรอบจ้ะ กะเพราหมูกรอบอร่อยนะคะมาทานข้าวเที่ยงด้วยกันจ้ะ ดู ผมพัดลมพัดเข่านี่ มีประโยชน์มากๆเลยพี่น้องทำให้ร่างกายเราอ่า ก็กินพ่ออยู่ได้ไม่ว่าล่ะ จะให้เลือดดูก็บ่เลือดดูดอกสำหรับบ้านในชนิดกัน ก็มีอะไรก็กินไปกินไปแต่ละวันนะคะเพราะว่าเรา เผ็ดนิดหน่อยนึงด้วย กะเพราหมูกรอบ อร่อย แก้วมังกร ร้อนมากมากพี่น้อง แดดเที่ยงเนาะแดดนี้ แดดแจ่มมากเลย วันนี้เราได้มีแห้งเฮ็ดงานเนาะค่ะเติมอ่าเพราะทุกคนก็ต้องกินข้าวเนาะ กินข้าวแต่ถ้าบ่กินข้าวเมื่อวานนี่สิลองเบิ่งพี่น้อง ลองไม่กินข้าวเบิ่งกินแต่ ต่อด้วยแก้วมังกรนะคะ เมื่อวานนี้ที่กินเนี่ยสองหน่วย สองหน่วยเป็นหมูกรอบจ้ะ กะเพราหมูกรอบอร่อยนะคะมาทานข้าวเที่ยงด้วยกันจ้ะ เผ็ดนิดหน่อยนึงด้วย กะเพราหมูกรอบ ผม มอด สวัสดีทักทายตอนเที่ยงพี่น้อง กินข้าวต่อกัน พี่กินข้าวต่อกันกันค่ะ หมูกรอบ มาตั้งแต่ข้างนอกพี่น้อง ใส่หมวกกันน็อกเขาเรียกว่าอยู่หัวหยองแน่นอนนี่ ว้ายแดดร้อน ร้อนมากเลยค่ะเดี๋ยวมากินข้าวต่อพี่น้องอะไร กันค่ะ หมูกรอบ แดดร้อนมากๆเลย แดด แดดจัด แดดร้อนมากๆเลย แดด แดดจัด มาตั้งแต่ข้างนอกพี่น้อง ใส่หมวกกันน็อกเขาเรียกว่าอยู่หัวหยองแน่นอนนี่ ว้ายแดดร้อน ร้อนมากเลยค่ะแดดแจ่มแล้วก็แดดร้อน อิ่มแล้วก็มีแรงทำงาน ก็แปลกอยู่ด้วยพี่น้องกินน้ำ น้ำก็อยู่ได้อยู่แต่ว่ามันก็บ่อิ่มคือข้าวแล้วเนาะค่ะค่ะเหมือนกับเราเคยกินพอเราได้อ่ามีแรงเฮ็ดงานเนาะค่ะเติมอ่าเพราะทุกคนก็ต้องกินข้าวเนาะ กินข้าวแต่ถ้าบ่กินข้าวเมื่อวานนี่สิลองเบิ่งพี่น้อง ลองไม่กินข้าวเบิ่งกินแต่ มาตั้งแต่ข้างนอกพี่น้อง ใส่หมวกกันน็อกเขาเลยหัวหยงหัวหยองแน่นอนนี่ ว้ายแดดร้อน ร้อนมากเลยค่ะหมูกรอบจ้ะ กะเพราหมูกรอบอร่อยนะคะมาทานข้าวเที่ยงด้วยกันจ้ะ ไม่มีแรงอ่ะ อิ่มอยู่ได้แต่ว่าหักคือบ่มีแรงก็เหมือนกับว่าเขาบ่เคยบ่เคยชินเนาะบ่เคยกินมาว่าเราเคยกินข้าวเขาก็ต้องกินข้าวไปค่ะข้าวถึงว่ามีหมูกรอบจ้ะ กะเพราหมูกรอบอร่อยนะคะมาทานข้าวเที่ยงด้วยกันจ้ะ เดี๋ยวมากินข้าวต่อพี่น้องอะไร หมูกรอบจ้ะ กะเพราหมู